กูก็กินนั่นแหละเบิดมึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงแรง แกงหน่อไม้ปี้งปลาดุกอุ้ย
ตายไปเลยป่าแบบโอ้
มันคือตายเนาะ ป่าเรากะคังใส่กระทังหั่นน่ะ เขาแห่งกะเอาพามันอัดผู้ แจมฮะแจบ เมื่อนี้เรากระทางว่าปิ้งบ่เศร้าปลาบ่บ่ตำบักหุ่งกับต้มฮ้อยอะไรกับพ่อแหละ มาพี่น้องมาวอละยายห่าง
จักยังจักโตแล้วอัน
ตายอยู่มือละหาละหกมันก็เบิดแล้วนะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงนำกัน
บีบคู่มือกับบ่ซุกมากล้วย มือเอาเข่าเมื่อนะเห็นมากล้วยแม่ใหญ่อยู่อดซุกว่าสิไปถามซื้อน้ำลาวอยู่
อัน <coughs> เห็นขี่ซาเล้งีลงไปแหละ
สบายด เด้อพี่น้อง
ทิมห่อพางลงไปให้ ขึ้นมาจากสิเอาเฮ้ยลงไปหาเสียมก่อน
ไปถิ่มเสียมอยู่แสน
เสียมหน่อยเสีย
ไอ้ก่อนนะ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อมาหามากินมาดูข่าวเนี่ย มามา งั้นข่าวมาไว้ยังมา
แม่บอกยังกิน
มาถอนไข่เอ้ย มากินข้าวกันลูก
มึงอย่าถาใส่แต่กูดีเนาะโอ้
กิน
แม่นั่งอยู่กับบ่ยอมใส่
ที่เจ้าจะพาลูกแบก
กินกับปลาดุกกับมาที่ล่ะ สบายดีพี่น้อง กินกับปลาดุกบ่สินั่งอยู่หันบ่
คุณ เดียว
เอาเอากันสิกินกับปลาดุกกับหิมะ
ไอ้ พ่ออยากผัด
ของกับพละของนะ
เอา
จิหล่อบ่
ไป
ลูกนะครับแอล กระตากับคนละกระตา
ไป เก้าไก่ เก้าเจ็ดเจ็ด
สบายดีป้าลุง
นั่งลงลง
มาไว้
นอนกับเหี่ยแล้ว
สบายดีป้าลุงนะไหม
ในวันหนึ่งมันมีเด็กน้อยสองคนมันกำลังเล่นเกม วี อาร์ อยู่บ้านแบบสนุกสนุกสนุกสนานนะครับ แล้วอยู่ดีมันไปสวนสนุกครับ
อ่ะสบายดีป่ะนะ
มันคิดอะไรดีๆออกมันอยากตื่นเต้นเสียวมันใน วี อาร์ แบบชีวิตจริง มันก็เลยไปเล่น เอ่อเครื่องอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วมันก็
แม่มันก็อยู่บ่
แบบมันเล่นไปอยู่ดีเหมือนเครื่องนั้นมันจะพังครับแล้วมันก็
อ่ะ แม่มันนะฮะกับมันจะบ้านยายแปร
แล้วมันก็ตกลงมานะครับผมขาหักเฉยๆดีนะไม่ตาย ในวันหนึ่งมันมีเด็กน้อยสองคนมันกำลังเล่น
อืมเห็นบ่
นะยุงกินแล้วนะแม่วะ เกานะ
เรื่องอีบ่วงก็อยู่บ่อยู่กับป่าไก่ดงอันนี้ก็ตกสองตัวผมลงไปเห็ดอยู่ มีแต่ยุงตัวใหญ่ๆ
มันบ่สมควรมีแม่ลมจนถึง ป้าป้าเสียงรถอยู่ทางใต้ครัวมันกระโดด
เว้าพื้นว่าเสียงมันแห้งบ่ได้อยู่ใกล้ป่าคือเฮาแต่ว่ากันว่ากันว่ามันเฮาอยู่ใกล้ป่า มีแต่ยุงตัวใหญ่ๆ
เจ้า อืม
อืมเฮ้ย
อืม
อืมขออนุญาตใส่มือพี่น้อง
ได้
สะพานขึ้นมาของเพื่อนแบบ
อืม
แน่นหน่อไม้ช้างลางอยู่
ไอ
หนูกินบ่
เปรี้ยว
แกงหน่อไม้บ่
เปรี้ยว
เอายำมาหุงมาแห้ง
กินเยอะ
อืมอยากกิน อยากกินบาลู
กินกันตั้งอันนี้
มันเมื่อบ้านเนาะ
อยากกินจันจารุ
อยากกินปลาดุกเฮ้ย
น้ำห้วยบ่ได้อันนั้นได้บ่ได้มีนะ กลัวกุจิ ขึ้นมากุจิลงไปง่วงไปซื้อทงไปเก็บดอกดินบ่เขียนมาเพื่อนก็ชวนอย่าซะ
คือบอกว่าเก็บมาน่ะมะพร้าวก็มี เนี่ยใส่มะพร้าวกิน มันจังแซ่บ บ่พื้นนะ มันอยาก มาตัวเขาใหม่
อืมแหละ
เขาใหม่บ่เนี่ย
อืม
ของเขาอืมป่านั่นดอกหญ้า บ่แม่นดอกหญ้าก็โตหญ้าโลด
ในมัน
ดำหุ่งอยู่ เขาใหม่ที่เพิ่นมาเกี่ยวอยู่บ้านนั่นน่ะนะ เขาหญ้าหน้าแหละ เราบ่ได้เขามาเฮ็ดเปล่า
มา
ของหญ้ากุ้ง
อยากกินด้วยลุงนะ ลุงกินแล้ว
ว่าพืชมันก็ยังอยู่แล้วปัญหาเรื่องเอามาฮะ
ไปลอยมาแล้วพู
เขาลืมอันยังว่างานเยอะแท้
ลืมยัง
บางอย่างอันนั้นบางอย่างอันนั้นก็แตกเลย
ไม่แล้วแต่แล้วใส่อ่องมือเมื่อก็ใส่แล้วแหละ
หนาวเด้หนาวเนี่ยหนาว
ลอย ลอย
อะไรก็
ไผมาส่งซีนหมูน่ะ
หึ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
สรุปแล้วไผเป็นคนสั่ง
ไม่รู้เรื่องแต่ยังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
จบเดี๋ยวก่อนเนาะ
ถ้าเป็นอีแม่นะ
เจ๊ซื้อออกมาจุขอใช่
บอก
ใส่ถุงฉุงแล้ว ยังกับบอกเอามา อืมนั่งท้า กินแล้วเขานะ
เออ
มาคันบ่ทันได้กินกัน
เลือดเลยไหม
มานะมั้ย
บักมาไก่
เป็นอร่อยไหม
น้ำเฮียนบอกไก่วันจันทร์นั่น
อ่ามาเอาแกงหน่อไม้ผัดบอกเอายังมาใส่
ไปจะบอกอร่อย เอาไปมึงได้เจอเขาจ้ะ
ไม่รู้ อีพอแล้วว่ามืออันตัวอันลดลงนาลุงแบะแล้วอ่ะถ้ามันเกี่ยวเลือดสีให้แล้วอ่ะถ่ายมันชุกเบิดต่อ
เอาโหลดลงบ่
คือสิแม่นแต่ว่า
อ่าหากว่าบ่ได้เพื่องนั้นลดลงเลย
แจ็คของเขาแหละ
เอามาอยากได้เพื่อง
เพื่อว่าให้งวดเจ้าของนั่นแหละ ลงมาคนไหนเอ้ย
ไก่ โอ้ยทรงผมมันจ้ะ
อืม
ป่าลุงเลยค่ะ
เห็นนั่นแหละ
ร้อยเอากับปุ๊กกูมาส่งเด้อ
เออปีหน้า
หมดแล้ว บอกพันที่หนาแล้วพันมาเมื่อแล้วมาส่งโลด
บ้าได้
อ่ะโต้หาแล้วเป็นบ้าฮะว่ามาเอาแกงหน่อไม้เด้อบัดบ่เอาเนี่ยมาใส่
เอาพี่
ไม่คือว่าเฮา อัน <laughs>
ตักเลยนั่น
ลืมแล้วเนาะ
ใส่ถุงยางเนาะ
อืมบ่ใส่ก็ได้
ใช่แล้วมันฮอตวันนั้นเนี่ย
คันมันฮอดก็ใส่อะแหละเฮ้ยเฮาสิไปถือแนวใดหั่นน่ะ
มันก็เปลืองถุงยางไปอีกแล้วนี่นะว่าบ่อยากใส่ถุงยางเลย มันก็รูปแหล้วแนวนี้นะ รูปปัญญาพอซื้อวี นอนยาพออยู่วัดอีกแหละ
อีช้างกูแบบพิษอีช้าง ข่อยไปพิษอีช้างอันนั้นคือจังว่าข่อยก็อยู่วัดดีๆอยู่
เพิ่นบ่ฮู้เรื่องจังเลย
โอ้ยทงหน่อยเลยเอาให้มันบ่อย เอาร้อยแถมชิ้นหมูสองตอน
คุณใด
เออมีใครกิน
อืมเอาเลยนะ
คือว่าใส่ถุงยาง
มันจะเหี่ยดิ
ถุงน้อยแล้วมันเสีย
ใส่ถุงยางเฮาก็ยังอันนั้น
บางอย่างมันน้อยมัน
ร้อยเบิ่งให้ได้ยัง
มาดมาดแล้วก็ไปจากกระตาโลดนะ
ลงเต็มแล้ว
ร้อยยังเบิ่งให้ได้เจ้าหน้าที่แหละ
มาดแล้วก็ไปจากกระตาโลดนะ
แปด
เมื่อรถ
น้องไม้บ่หลายกูยันแม่มึงกินน้ำกูใส่กระดูก
มึงก็อย่าบอกแม่มึงมันกินหล่น
โอ้ยเราก็เห็นแต่ตอนนั้น
ประพันรับเว้นสอน้ำยานาง ขึ้นมามันเนี่ยเอาหนังเขาสุกเลยยำหง เช้า เจ้าปงหมอน้ำหอดแลค่ะกันในข่อยเด้อ
ไหนยาวิ ไม่อยากกินระเบิด
ใจเย็นยังป่าน น้ำไม่สอยแต่ไปแล้วนี่เช้าก็สิชุบอืม
แม่ แม่แคท
อูออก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 คราวเดียว
แม่ อยากกินระเบิด
เออ เอาออกไปไปหยินน้ำล้างข้างในเอามาตำใส่โคกจะจะจะใส่น้ำใส่ ใส่บักนาวอีกได้เอามาตำนะ <laughs> เอามากินเลย จะเห็นยังป่าสุบน้ำไม่เรา กินน้ำเจ้าเด้อสุบน้ำไม้เนี่ยนี่วะ สุบน้ำไม้ใส่มักนาวนี่
ก้อยไข่มดแดงใส่บักนาวเนี่ยสุกยังบ่ใส่สุก
อันส้มนะกับข้าวเดียวตรงไหนอันอูจอกๆนะ ปาดน้ำมันสีแห้งแล้วเนี่ยเออคอยจะเอาลงมาเห็ดเลย จะตำเจียวแล้ว
เขาบ่ฮ้องอันนี้ซุปอันนั้นนะก็ฮ้องป่น
ใส่หมกนุ่มหน้าใส่หัวหอมผักแหน่ได้เรากะ
เรื่องล่ะ
วันนี้ไปกินน้ำลายแล้วก็มีแต่ผัวเราและกิน
กินกินกิน
พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดี